สวัสดีครับผมก๊อตอภินพขันบุญนะฮะวันนี้ผมมีโอกาสมาสัมภาษณ์ผู้นำท่านหนึ่งนะครับที่ทำงานกับ NYG สองศูนย์หนึ่งห้า นะครับจะเป็นใครนะครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่านะครับพี่แนะนำตัวกับผู้ชมนิดนึงนะครับ
ค่ะ ฉันตรงโปรดทัพคุณค่ะ อยู่พิษณุโลกนี่เองค่ะ
ฮะ
คนที่แนะนำมาก็คือพี่เตือนใจแสงอ่วมค่ะ
อ๋อคุณเตือนใจนะครับอ่าตอนนี้ได้ร่วมธุรกิจกับเรานี่มาระยะประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณแปดเดือนค่ะ
แปดเดือนแล้วเนาะนะครับแล้วนะครับผมจะเริ่มคำถามเลยนะครับว่ามีความประทับใจนะครับในส่วนของน้ำมันงานายาเซซามีนนะอย่างไรจนถึงได้มาร่วมธุรกิจกับ
ค่ะ
NYG สองศูนย์หนึ่งห้า ครับ
ค่ะ ฉันมีปัญหาสุขภาพค่ะ
ครับ
ปวดหลังเป็นกระดูกกระดูกทับเส้นประสาท
ฮะ
ปวดหลังชาลงขาแล้วก็ปวดเข่าเป็นข้อเข่าเสื่อมค่ะ
ครับ
แล้วมันเป็นตะคริว แต่นี้ไม่เจอพี่เตือนใจ พี่เตือนใจเขาแนะนำให้กินน้ำมันงาค่ะ
ฮะ
เขาบอกน้ำมันงาเซซามิน เพราะว่าเขากินอยู่มันดี เราก็ลองกินดู
ครับ
เพราะว่าเขาชวนมาที่บริษัท
ครับ
ก็มาบริษัทมาศึกษาแล้วก็ซื้อไปกินดูก็ดีค่ะ
ครับ
เขาตอบโจทย์เราได้ เรารู้สึกดีขึ้น
ฮะ ครับ
ในกระปุกแรก เราก็เลย มาซื้อกินต่อ เปิด เปิด เจ็ดพันสองร้อย ไปสองครั้ง แล้วก็ไปแนะนำให้พี่ชายกิน
ครับ ฮะ
พี่ชายเขาเป็นอัมพฤกษ์เป็นไขมัน
ฮะ
เป็นเบาหวาน เขากินแล้วเขาดีขึ้นค่ะ
ครับ
แล้วก็ เราก็มาทำตรงนี้เรื่อยๆ แล้วก็มาเปิดเป็น
ฮะ
center mobile ค่ะ
ครับ ก็คือตอนนี้อยู่ตำแหน่ง center mobile แล้ว
ค่ะ
นะครับก็หลังจากที่เปิด center mobile แล้วเราได้แนะนำใครเพิ่มไหมครับ
เพิ่มค่ะ แนะนำพี่ๆน้องๆ
ครับ
ตอนนี้พี่ๆน้องๆทานหมดทุกคนแล้วค่ะ
ฮะพูดง่ายๆก็คือเอาเอาสินค้าดีๆไปบอกต่อเลยตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับมีความมั่นใจเต็มที่ละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับหลังจากที่ร่วมธุรกิจแล้วนะครับเรามีนะครับในส่วนของรายได้เป็นยังไงบ้างครับ
ได้ ได้ ได้ดีเลยค่ะ
อ๋อครับก็ถือว่านะครับตอบโจทย์ทั้งทางด้านสุขภาพนะครับแล้วก็รายได้ด้วยนะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นครับก็ถือว่าเป็นอีกเคสหนึ่งนะครับของความประทับใจนะครับเกี่ยวกับน้ำมันงานนายาเซซามีนนะครับแล้วก็ ความประทับใจในการร่วมธุรกิจกับ NYG สองศูนย์หนึ่งห้า นะครับเมื่อมั่นใจอย่างนี้แล้วจะยังบอกต่อเพิ่มอีกไหมฮะ
บอกต่อค่ะ
บอกต่อเพิ่มแน่นอนนะครับแล้วก็ท้ายสุดนี้นะครับอยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่รับชมวิดีโอนี้อยู่บ้างครับ
ค่ะ ถ้าทุกคนมีปัญหาสุขภาพ ก็ลองมาทานน้ำมันงาเซซามีนดูนะคะว่า
ครับ
จะตอบโจทย์ของทุกท่านได้เลยค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
อ่ะโอเคนะครับก็หวังว่านะครับเพื่อนๆนะครับที่มีปัญหานะครับทางด้านสุขภาพนะครับจะลองนะครับ รับประทานน้ำมันงานายาเซซามินดูนะครับเพื่อนะครับให้สุขภาพมันดีขึ้นนะครับวันนี้นะครับก็ถือว่าได้รับความรู้ไปเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ได้รับทราบนะครับเกี่ยวกับธุรกิจของ NYG สองพันสิบห้า นะครับสำหรับวันนี้นะครับเทปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ